สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง หลังจากที่ผ่านงานแต่งงานของพระเอกฮยอนบินกับซนเยจินมาแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา นักแสดงสาวกงฮโยจินเนี่ยก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่รับช่อดอกไม้ได้จากเจ้าสาวนั่นเองค่ะ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะกงฮโยจินจะแต่งงานจริงหรือเปล่า แต่งกับใครเมื่อไหร่ยังไง เรียกว่าขุดคุยกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เป็นข่าวดังกันเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้ทางต้นสังกัดของกงฮโยจินก็ออกมา confirm เรียบร้อยค่ะ ว่าเจ๊กงของเราเนี่ยเธอมีเดทกับหนุ่มเควินโอนะคะ ส่วนเรื่องการแต่งงานหรือไม่ ไม่สามารถ confirm ได้ค่ะ และถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่เนี่ยทางค่ายจะรีบออกมาแจ้งข่าวทันที แต่นั่นแหละนะคะ ทางวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีงานแต่งงาน คนที่จะมารับช่อดอกไม้เนี่ยเขาจะมีการเตรียมกันมาก่อนค่ะ ซึ่งจะเป็นคนที่มี plan จะแต่งงานค่ะคุณผู้ชม งานนี้เราต้องลุ้นกันแล้วนะคะว่ากงฮโยจินเนี่ยจะประกาศข่าวดีกันเมื่อไหร่ค่ะ สำหรับกงฮโยจินนะคะ เธอเป็นนักแสดงสาวชาวเกาหลี เธอเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีสำหรับบทบาทนำในภาพยนตร์เรื่องยุทธการมัดหัวใจนายแฟนเผลอ ละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง เช่น บันทึกหัวใจนายซังดู ขอขอบคุณจากดวงใจ อร่อยรักรสพาสต้า ยายนี่โดนใจซุปตา รักป่วนวิญญาณหลอนนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องของเธอเนี่ยเรียกว่าเรตติ้งพุ่งทั้งนั้นเลยนะคะ กงฮโยจินเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน ปี 2523 ปีนี้ก็อายุ 41 ปีค่ะ เธอเป็นชาวกรุงโซลนะคะ ประเทศเกาหลีใต้ มีความสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตรค่ะ กงฮโยจินเนี่ยเป็นนักแสดงสาวเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเกาหลีก็ว่าได้นะคะ และเธอก็เป็นที่สนใจหลังจากที่ได้รับช่อดอกไม้จากนางเอกซนเยจิน ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอนั่นเองค่ะ ภายหลังนะคะ สื่อดังสปอร์ตโชซันก็ได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 1 เมษายนนะคะ ว่านักแสดงสาวกงฮโยจิน มี plan จะแต่งงานกับเควินโอ นักร้องหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกัน 10 ปี ในปี 2022 นี้นะคะ โดยในข่าวยังอ้างว่ากงฮโยจินเนี่ยยังเป็นผู้ที่โชคดีที่คว้าช่อดอกไม้ในงานแต่งของคู่รักซุปตาดังแห่งเกาหลีใต้ และสำหรับกงฮโยจินนะคะ ที่ผ่านมาเธอก็ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรักสักเท่าไหร่ค่ะ ได้ยินข่าวแบบนี้ก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตอย่างไร เราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังแน่นอนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ABC บันเทิง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย